ครับสวัสดี FC หมอลำไก่น้อย วันนี้พามาร้านที่ไก่น้อยมาประจำครับพี่น้องเราเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่ง อาหาร บ้านเฮาพี่น้องไก่ย่างส้มตำว่าเป็นตากินส่ำใด ราคาแบบสบายๆพี่น้องราคากันเองไก่น้อยซื้อมาหลายปีแล้วลองมาเบิ่งพี่น้องครับ เขาเจ้าเบิ่ง ว่าเขาเจ้าอยู่บ้านใดโอ้ เป็นจั่งใดพี่น้องโอ้ไก่ครับร้าน นี่ครับร้านน่ารัก เราเข้ามาในร้านแล้วครับพี่น้องร้านน้อยๆครับ เป็นร้านจากได้น้ำตกหมูไหมแม่ค้า
น้ำตกหมูมาจ้ะ
แมน
จ้า
อันนี้ยังนี่
จ้าปลาดุกย่างจ้า
ว้าวปลาดุกโอ
อันนี้ปลาดุกย่าง้จ้า
ขายตรงในปลาดุกเจ้า
ปลาดุกโตละ40จ้าแซ่บแซ่บจ้า
บ่
จ้า
แม่ค้าอยู่บ้านไหน
แม่ค้าคนสุรินทร์จ้า
สุรินทร์อำเภออะไรสุรินทร์
สุรินทร์จอมเปรี้ยจ้ะจอมเปรี้ยจ้า
แต่ว่าจอมพระน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องจอมเปรี้ยด้วย ภาษาเขมรว่าจอมเปรี้ย
สาเขมรจ้ะเคมอนจ้ะเคมอนค่ะ
อ๋อ
ก้าวก้าวก้าวค่ะขายของให้แม่หน่อย้ลูกอะไรลูก
โอ พี่น้อง โอ้เป็นร้านสวยงามบรรยากาศไก่น้อยมาซื้อประจำครับ อันนี้อยู่ซอยไหนนะนี่
ซอย13จ้าคนประพานิมิต13จ้า
ไม่ใช่ดิ ซอยสยามพันธีครับ
ซอยสยามพันที่ค่ะปากซอย13จ้า
เลยไรนาสินมาหน่อยนึง
จ้าเลยไร่วนาสินเลยโรงไฟฟ้ามาประมาณ700 เมตรจ้า
เจอเซเว่นอยู่ข้างเซเว่นเลย
จ้า ส้มตำยายนิดจ้า
ส้มตำยายนิดขายมากี่ปีแล้วนี่
ขายมา16 ปีแล้วจ้า
มีบ้านมีรถมีหนี้มีสินเพียบ
จ้ามีจ้า
<laughs> ถ้าไม่มีหนี้มีสินไปเราเรียกว่าไม่มีมานะเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีมานะ
เรียกว่าเครดิตดีค่ะ
เครดิตดี
จ้าเครดิตดีได้สินหนี้สินก็เลยเยอะค่ะ
เราไม่หนี้มี โอ้นี่ครับเวลาย่างมาแล้ว โอ้จะเป็นจังซี่เนาะ
จ้าปลาทูตรงนี้เลยจ้ะจ้ายังไม่ได้ดูเลยเขาโทรสั่งอะไรอุ้ยหรือเจ้าของไม่ได้ดูไลน์หรือเปล่าวะ
โอ้โหพี่น้อง
จ้าจ้า
ก็ต้องสั่งออนไลน์พร้อมพี่น้องครับนี่ขายแบบออนไลน์พร้อมมาเบิ่งใกล้ทีนึง
อะไรก็มัวแต่ขายของอยู่
พี่น้องเบิ่งเลย คนนี้ เบิ่งพี่น้องโอ้
ยังไม่ได้โทรสั่ง
เป็นร้านประจำของไก่น้อยนะครับ คลิปนี้นะเป็นคลิป เบิ่งพี่น้องข้างละ20ไม่เป็นข้างละ40ครับพี่น้องครับ ข้างละ40
เอาแค่ส้มตำอย่างเดียวแบบเอาปลาหนึ่งตัวด้วยค่ะ
ลองเบิ่งครับพ่อค้าเพิ่นสิมีวิธีของเพิ่นครับ ไก่นี่เลี้ยงเองนี่ ไก่นี่เลี้ยงเองบ่พ่อค้า
เลี้ยงเองอะเอ้ยไก่ตลาด
ว่ามันเลี้ยงเองว่าไม่ลงทุนอย่างไรอย่างเขากันหนึ่งเองเขากับปลูกเองเนาะไก่ก็เลี้ยงเอง ทำหน้าหลายไรวะเจ้าอ่ะ ฮะ อยู่บ้านไหม เห็นหน้าหลายวะ
สีไร่
โอ้ ไปว่าเฮ็ดพอได้กินซื่อๆ เนาะ
พอได้กิน
เฮ็ดหลายบ่ได้ มันลงทุนหลาย มันอันตราย ซื้อเขาดีกว่าเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เอาพี่น้องกลับแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้ สีเริ่มจะสวยงามแล้วพี่น้อง เป็นร้านไก่ย่างครับ ร้านไก่ย่าง อยู่ที่ซอยบ้านหมอลำไก่น้อยครับ ไร่วนาสิน ผู้ใดอยากมาชิม มาชิมมันนะครับ ข้างละ 20 ไม้ เป็น 40 ไม้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นขายหลายนะครับพี่น้อง โอ้ เพียบเลย เอามาเบิ่งไก่น้อยสั่งส้มตำนะครับ สะอาดสะอ้านครับ ขายเป็นครอบครัวเป็นแฟมิลี่นะครับ แฟนตำส้มตำ แฟนเราตำส้มตำ ผัวเราจะขายน้ำตกหมูครับ ของผมเอาไก่ไม้หนึ่งเด้อ น้ำตกหมูแล้วไก่ไม้หนึ่ง แล้วก็เอาแกงหน่อไม้นะ แกงหน่อไม้ถุงหนึ่งอะนะ
ครับผม
เอาข้าวเหนียวสามห่อ แต่ปลาดุก โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับ 40 บาท พอดีผมบ่กล้ากินพี่น้อง ผมปล่อยปลาครับ บ่หันถืกเลขก็บ่กล้าไปเอา บ่กล้าไปขึ้นเงินนั่น บนไว้ ปล่อยปลาสองตัว เลยบ่กล้าไปขึ้นนะพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปสบายๆ พี่น้อง โอ้ เราเห็นพี่น้องเฮา คนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ขยันขันแข็งนะครับพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ พี่น้องมึงนะ หาเบิ่งยากนะครับ ย่างหลายๆ นี่พี่น้อง เป็นอาชีพหยังก็ได้พี่น้อง ว่าแต่เฮาอาชีพสุจริตสุจริตพี่น้อง นี่ก็ของผมมีไก่ไม้หนึ่ง มี
จะเอาส้มตำน้ำบ่
ไม่เอา
อันนี้น้ำตกแล้วก็ยังอีก
น้ำตก แล้วก็อันนี้ถุงหนึ่งเนี่ย ข้าวเหนียวสาม
อ๋อ ข้าวเหนียวสาม
กระแถมก็ได้ดิ
อันนี้เอาวางไว้นี่เดี๋ยวคิดตังค์ ใส่ให้เขาก่อนก็ได้ เขาไม่มีน้ำตก
เดี๋ยววันนี้จะลงช่องให้ดู เข้าไปดูในช่อง โอ้ บักเขือ มะเขือเทศนี่ก็ปลูกเองนี่
จ้า ปลูกเองที่ตลาดจ้า
บ่ <laughs> มาปลูกเองมันตัวอย่างดอก จ้า ว่าบ่ได้ลงทุนจักอย่างเลย
จ้า
ดูว่าจะเหมือนร้านคุณ เหมือนร้านของพี่เอี้ยงบ่ ขายส้มตำเหมือนกัน แต่ใส่ไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ มีน้ำตาล มีผง เขาเอิ้นผงแซ่บเนาะ
ผงแซ่บจ้า
เขาเรียกผง
ขาดบ่ได้จ้ะร้านส้มตำจ้ะ
ผงแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลายจ้า
ผงแซ่บ แต่ยี่ห้อเราหุบไว้ก่อนว่าเราไม่บอกยี่ห้ออะไร ปลาร้านี่ต้มเองนี่
จ้า ปลาร้าปรุงเองค่ะ
โอ้ ต้องสูตรไผสูตรมันเนาะ
สูตรใครสูตรมันค่ะ
เพราะว่าส่วนมากเขาจะเอาต้มเองอิหยังเองเหมือนหรอวะ
จ้า
เป็นอันนี้มัน
ปรุงเอง ต้มเอง ตำเองค่ะ ขายเองจ้า
ขายเอง มีขายออนไลน์พร้อมบ่
จ้ะ ออนไลน์ไม่ได้ขายจ้า
หรือว่าสั่ง
บ่ทันได้มีบุคลากรเพิ่มจ้ะ
บ่ หรือว่าสั่งทางออนไลน์ได้แล้วมารับเอาสิบ่
อ๋อ
แม่ว่า
ถ้าโทรสั่งได้ค่ะ ถ้าโทรสั่งอย่างนั้นได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ต้องมารับเองค่ะเมื่อกี้ค่ะ
มารับเอง สั่งเองเนาะ
ลูกค้าค่ะ
เดือนหนึ่งหยุดจักมื้อนี่ มีวันหยุดไหม
มีค่ะ
ต้องหยุดพักผ่อนด้วยเนาะ
จ้า ต้องมีวันหยุด
เดี๋ยวร่างกายเราทำงานมามากเรา
จ้า
รูปหล่อนี่อยู่ ม.ไหนลูกนี่ อยู่ ม.ไหน ม.3 แล้ว มีแฟนหรือยัง เฮ้ย เป็นลูกผู้ชายต้องมีมั่งละเว้ย ก็จีบนิดๆหน่อยๆเป็นไรล่ะ
ตั้งแต่คลานอยู่เห็นไหม
จะมีหน่อยละ เออ เราก็ต้องมีหน่อยแหล้วลูกผู้ชายเนาะ ไม่มีแล้วหาว่าเราเป็นอย่างอื่นเด้อ อันตราย
อีกถุงหนึ่งที่ใส่ไว้ เก้าข้าวเหนียว ไหน สาม ขนมจีนหนึ่งอะลูก
มาดูสีสันหน่อย
จ้ะ เอ้า ดูสีสันส้มตำเหรอคะ ดูดิคะ
โอ้ ครับพี่น้อง
ต้องดูในครกค่ะ ตอนนี้ตักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะตำอีกสองครกค่ะ
บ่เป็นหยัง ตำนี่สุดยอดแล้ว เอาฝากพี่น้องมาให้กำลังใจครับพี่น้อง
จ้ะ
ร้านมันอยู่ซอยสยามมันนี่ครับ ครับ
จ้ะ ร้านเจ๊นิดจ้า
ร้านเจ๊นิดครับพี่น้อง
ส้มตำจ้ะ
ติดกับเซเว่นครับ
จ้า
เข้ามาซิมได้พี่น้อง ราคาเป็นกันเองครับเพิ่นอยู่
จ้ะราคาเป็นกันเองค่ะ
สุรินทร์พี่น้อง
สุรินทร์
อำเภอจอมพระ
เขมอน เขมอน
โอ้ อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม เข้ามาให้กำลังใจเบิ่งเราอย่าเบิ่งซื่อพี่น้อง ฝากกำลังใจนำเด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากกำลังใจนำพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามหมอลำไก่น้อยนำ โอ้ สุดยอดพี่น้องครับ เอาพี่น้องกลับแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้ สีเริ่มจะสวยงามแล้วพี่น้อง เป็นร้านไก่ย่างครับ ร้านไก่ย่าง อยู่ที่ซอยบ้านหมอลำไก่น้อยครับ ไร่วนาสิน ผู้ใดอยากมาชิมมาชิมมาเลยครับ